สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับรายการ Com Channel ครับ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับ เวลาใกล้จะเที่ยงคืนครับคนดู ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับ อยู่กับช่วงพ่อบ้าน Ep สอง นะครับ วันนี้ครับพ่อบ้าน Com Channel นะครับ เราก็จะมาถูบ้าน เพื่อเอามันนี่กับแม่กันนะครับ คนไม่ใช่นั่นก็คือเป็นรายได้เสริมของผมนะครับ ก็จริงๆผมอาจจะให้เห็นทั้งหมดไม่ได้นะแต่โดนบล็อกโดนแบนนะคน ก็ในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาถูบ้าน ตอนใกล้ๆเที่ยงคืนกันนะครับทุกคน จะเป็นไงนะตอนนี้เราจะ กวาดกวาดกวาดก่อนนะ ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วฝุ่นมันเคยกวาดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะกวาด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 เก็บของนิดหน่อยเก็บของอะไรนี้นะครับทุกคน พร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับ <laughs> ซึ่งตอนเนี้ย ไม่จบนะ คือ ทุกคนจะโดนเราจะดูกันว่าแม่จะบ่นแม่จะมีเรียกทีมยังไงแล้วตอนนี้เขาปิดไฟนอนกันไปหมดแล้วห้อง ห้องนี้นะห้องนี้ ปิดไฟกันไปนอนหมดแล้วแล้วผม จะถูบ้านกันนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเห็นผมจะกวาดบ้านก่อนเลยครับพอดีเมื่อกี้นี้พูดเสียงดังไม่ได้ครับพอดี มันดึกแล้วครับผมเลยไม่อยากพูดเสียงดังเท่าไหร่นะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นแล้วผมจะมากวาดฝุ่นกันก่อนนะที่มัน มีหลงเหลือนิดหน่อยนะทุกคนโอเคเริ่มได้ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมารีวิววิชิบหายเปียกๆว่ะ ไม้กวาดก่อนเลยนี่คือ วิโทษทีนะมันจะโดนมา ไม้กวาดรุ่นใหม่ครับที่ ใช้มาประมาณสิบกว่าปีได้นะหยอกหยอกก็ใช้มานานแล้วแหละ ก็ ไม้กวาดอันนี้คือ มัน แหวกหมดแล้ว แต่แม่ผมเขาบอกว่ายังใช้ได้อยู่ก็เออก็ใช้ได้ก็เออใช้ใช้ใช้ไปนะครับทุกคน ก็ยุงก็เยอะมากนะครับทุกคน ก็มันแหวกหมดแล้วแต่ไม่รู้มันจะกวาดได้เปล่านะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะกวาดได้ไหม เฮ้ ต่อไปนะครับ สิ่งที่สองก็คือ ที่โกยนะครับ ก็ สภาพก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ นี่ไม่ได้จะประจานนะก็คือให้ดูว่า โอกาสสู้ชีวิตมันเป็นยังไงครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับโอกาสสู้ชีวิตกับที่โกยสู้ชีวิตนะครับ เริ่มต่อกันเลย ตอนนี้นะครับ เออ เอาใหม่นะ มืดตึ๊บขอมืดๆนะพอดีอาจจะมืดหน่อยนะตอนนี้ครับผมได้พอดีอาจจะมืดๆหน่อยนะไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ผมได้เอาขยะไปทิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ที่โกยไว้ก่อนนะผมยังที่วันนี้ถังขยะไม่มี ก็เดี๋ยวจะไป ซักไม้ถูพื้นกันเลยนะครับทุกคน มาตรงนี้สว่างหน่อยนะทุกคนเพราะว่าจะอยู่ในห้องน้ำนะจะสว่างหน่อยห้องน้ำที่ที่ อี พี ที่เดิม ที่พีเชื่อแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวจะ ซักไม้ถูพื้นกันทุกคน ต่อไปครับ คือการถูบ้าน เริ่มเลย โก้ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมทำไม้ถูพื้นร่วงครับ ชิบหายแน่เลย แต่ไปดูกันว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ นี่ เงาวิ่งเหมือนเดิมนะเอ้ยเหลือนิดนึงนะขอ เสริมหน่อยยังไม่เสร็จนะเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมกูถูไปทั่วจังวะ ถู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  เนี่ยไม่มีเลือดยุงนะคน เขาชอบตบเลือดยุงกันแล้วก็ผมก็ต้องมานั่งถูนี่แหละไม่เข้าใจนะครับ โอเคครับทุกคนก็ เสร็จแล้วการถูพื้นครับเดี๋ยวก็ ซักผ้าไม้ถูพื้นแล้วก็จบละจบงานนะครับทุกคนไป ตอนนี้เรามา ซักผ้าถูพื้นกันครับ โอเคครับทุกคนก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับถูพื้นกับพ่อบ้าน Com Channel Ep สองนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกผมและทุกคนนะ สำหรับนี้ขอลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย